วันนี้มาพูดถึงเรื่องของความเชื่อเรื่องของผลจากการสวดมนต์นะครับ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินว่าสวดมนต์แล้วชีวิตดีขึ้นนะครับ สวดมนต์แล้วเนี่ยจะทำให้มีโชคมีลาภนะครับ สวดมนต์แล้วเนี่ยจะทำให้ ผ่านพ้นอุปสรรค การงานประสบความสำเร็จนะครับ ซึ่งคาถาหรือว่าบทสวดเนี่ยก็จะแตกต่างกันไป ในแต่ละความเชื่อนะครับ วันนี้ก็มาแบ่งปันในส่วนที่เป็นภาพรวมนะครับ มีงานวิจัยหรือว่ามีการทดลองนะครับเกิดขึ้นนะครับหลายๆครั้งนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของผลของการสวดมนต์ที่มีต่อชีวิตของคนเรานะครับ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือที่ประเทศญี่ปุ่นมีการศึกษานะครับ โดยการเอาน้ำนะครับสองภาชนะนะครับ โดยภาชนะที่หนึ่งเนี่ยนะครับ จะเอาไปตั้งอยู่ในบริเวณที่มีการสวดมนต์นะครับ อีกภาชนะหนึ่งก็คือ ไม่มีการสวดมนต์นะครับตั้งอยู่เฉยๆนะครับ แล้วไปวิเคราะห์ โครงสร้างของน้ำหลังจากนั้นนะครับ ปรากฏว่าน้ำที่ผ่าน พิธีกรรมในการสวดมนต์ซึ่งก็จะเป็น บทสวดทาง ศาสนาที่กล่าวถึงความรู้สึกดีๆ ความรักความเมตตา การสร้างสรรค์ การทำดีต่อกัน ลักษณะของ ผู้สวดก็คือมีความอ่อนโยนในเรื่องของความหมายของบทสวด นะครับ ปรากฏว่าโครงสร้างของน้ำที่ วิเคราะห์จาก ผ่านการสวดมนต์เนี่ยนะครับ มีโครงสร้างที่เป็นระเบียบ สวยงามนะครับ ปรากฏว่าโครงสร้างของน้ำจะมีผลเวลาที่ ดื่มเข้าไปในร่างกายนะครับ โครงสร้างน้ำปกติตามหลักเคมีก็จะมีทั่วไป แต่ว่า น้ำที่เรียงตัวเป็นระเบียบเป็นโมเลกุลเรียกว่าหกเหลี่ยมนะครับ ก็จะสามารถ ซึมซับเข้าสู่ร่างกายได้ดีกว่า และก็สามารถที่จะดูดซึมให้กับอวัยวะต่างๆ ได้ดีกว่านั่นคือเพิ่มประสิทธิภาพ ของผู้ที่ดื่มน้ำให้มีสุขภาพที่ดีขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของการทดลอง ผลจากการสวดมนต์ ลองเปรียบเทียบว่าจริงไหมนะครับ เราอาจจะไม่มีเครื่องมือในการ ไปส่องดูโครงสร้างของน้ำนะครับ แต่เราสามารถดูผลได้นะครับ ก็ทดลองก็คือมีจิตใจที่อ่อนโยนนะครับ แล้วก็สวดมนต์ บทสวดหรือว่าการแผ่เมตตาหรือการทำ สิ่งดีๆออกไป ในมโนในความคิดนะครับ มีการสวดมนต์ มีการทำวัด มีการ ตามหลักของชาวพุทธเนี่ยก็จะมีบทสวดที่เกี่ยวเรื่องของ การปรารถนาดีกับผู้อื่นเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ เราจะเห็นได้ว่าคนที่ทำแบบนี้ต่อเนื่องในระยะเวลาหนึ่งนะครับ จะมีผิวพรรณที่ผ่องใสและ ดูอ่อนกว่าวัยนะครับ มีใบหน้าที่สดใสนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง ทำไมจึงเป็นอย่างนั้น ก็คล้องจองกับ ที่เขาเอาไปวิเคราะห์โครงสร้างที่ใช้เครื่องมือนั่นแหละครับ เพราะว่าในตัวของร่างกายของพวกเราก็จะมีน้ำอยู่นะครับ ซึ่งน้ำก็คือเลือดนั่นเองนะครับ คนเรามีเลือดอยู่ในร่างกายเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้น น้ำหรือว่าเลือดในร่างกายเนี่ยหากได้รับการสวดมนต์หรือการพูดการฟังการสิ่งที่เป็นความอ่อนโยนหรือว่าความเมตตาบ่อยๆนะครับ โครงสร้างน้ำก็จะเปลี่ยน หรือว่าโครงสร้างของเลือดนะครับ ในร่างกายเนี่ยก็จะเปลี่ยนคุณสมบัติ ที่ดีนั่นเอง เหมือนโครงสร้างหกเหลี่ยมที่เขาเอาไป ตรวจสอบด้วยเครื่องมือวิทยาศาสตร์ว่าสามารถที่จะช่วยให้ คนที่ดื่มน้ำนี้เข้าไปเนี่ยมีสุขภาพที่ดีได้นั่นเองนะครับ ก็ลักษณะเดียวกันนะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องไปเข้าห้องแลบพิสูจน์นะครับ อันนี้ก็ เชิญชวนทุกคนนะครับ ลองพิสูจน์ด้วยตัวเองนะครับ เลือกบทสวดมนต์อาจจะเป็นบทแผ่เมตตาหรือบทที่เรามีรู้ความหมายนะครับ ในเชิงลักษณะ อ่อนโยนหรือว่าสร้างสรรค์ไม่ไปมุ่งร้ายกับใครนะครับ เป็นการส่งต่อความรู้สึกดีๆออกไป สวดมนต์ลักษณะนี้บ่อยๆทุกๆวันนะครับ เป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วคอยสังเกตตัวเองนะครับ ว่านอนหลับสนิทขึ้น นอนหลับดีขึ้น ผิวพรรณดีขึ้นไหมนะครับ สุขภาพร่างกายดีขึ้นไหมนะครับ ท่านจะพบกับความมหัศจรรย์นะครับ อันนี้ก็เป็นพลังหรือว่า สิ่งที่มองไม่เห็นนะครับ ซึ่งอาจจะต้องพิสูจน์ด้วยตัวของท่านเองนะครับ ทุกๆความเชื่อนะครับ มีผลกับชีวิตของเรานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ สิ่งไหนนะครับที่ คนอื่นเขาทำได้ผล เราทำไม่ได้ผล ส่วนหนึ่งอาจจะมาเกิดจากเราไม่เชื่อนะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองปฏิบัติดูนะครับ แล้วก็ลองเลือกพิจารณาดีๆก่อนที่จะเชื่ออะไรนะครับ เพราะว่า เมื่อท่านเชื่อการกระทำท่านจะเปลี่ยน การความคิดท่านจะเปลี่ยนวิธีการต่างๆ ท่านจะเปลี่ยนไปตามความเชื่อนั้น และความเชื่อนั้นก็จะมีผลกับชีวิตของท่านนั่นเองนะครับ
มีใครสวดมนต์บทไหนกันอยู่บ้าง มาเล่าสู่กันฟังนะครับ สวดแล้วชีวิตของท่านพบความมหัศจรรย์ดีขึ้นด้านไหนบ้างนะครับ ก็เอามาบอกเล่า เก้าสิบ มาแบ่งปันความรู้กันกับเพื่อนพี่น้องกันได้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ความเชื่อเราไม่บังคับกันนะครับ ก็แลกเปลี่ยนด้วย คำสุภาพนะครับ ไม่บังคับกันนะครับ แล้วก็ให้ช่องนี้เป็นช่องที่ทุกคนมีอิสระในการที่จะเลือกเชื่อแล้วก็ปฏิบัติตามความเชื่อนั้น โดยที่ไม่ไปสร้างความเดือดร้อน ไปสร้างวจีกรรมนะครับ
ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ช่องนี้ไว้นะครับ เผื่อสาระดีๆจะได้ส่งตรงถึงมือคุณนะครับ เรื่องราวของความเชื่อแบบนี้ สาระดีๆแบบนี้มีอย่างต่อเนื่องทุกวันนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ